เก็บนอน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  นอน นอนไปนอน นอนได้แล้ว เอาไปเก็บเลย เร็วๆ เอาไปเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพังหมดแล้วโอ้ย
ไม่เล่นแล้วพอแล้ว
ใครทำพัง โอ้ยใครทำพังเนี่ย
เอาไปเก็บเลย
มาตาเก็บให้ไหม
นอนนอนนอนดึกแล้ว
นอนตัวรอบพรุ่งนี้ค่อยเล่น
ไม่เก็บไม่เก็บ
พรุ่งนี้จะเล่นไหม
ไม่เก็บปูไม่เล่น
พรุ่งนี้ไม่เล่นใช่ไหม โอเค
นอนนอน
ไม่นอน ไม่นอน
<laughs> มึงจะไม่นอนมึงไม่นอนคนเดียวเป็นเล่นห้องนู้นเลย เออ เริ่มจะหมดสภาพแล้วง่วงนอนมึงยังจะไม่นอนอีก ไปเล่นห้องนู้นคนเดียวไป
มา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 ตาใส่ให้ไม่ไม่ไม่ตาจะใส่ปล่อย
เริ่มง่วงแล้วยังจะไม่นอนอีก
ไม่ได้ใส่ตรงนั้น
จะไม่ไหวแล้วนี่ ง่วงนอนแล้วจะไม่ไหวแล้ว ไปไปไปนอนไปขึ้นนอนเร็ว
ไม่นอน
นอนเถอะ นอนเถอะ ไอ้น้องนอนเถอะปะ ไปนอนเร็วเร็วเร็ว พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ อ่ะ พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่นะ นู่นน่ะมันถ่านมันก็หมดแล้วนั่นน่ะ รถก็หมดถ่านแล้วไม่มีอะไรแล้วหมดละ รถไม่ไหวแล้วเหมือนคนละ คนก็เริ่มไม่ไหวตาก็ปือๆแล้ว คนเริ่มแย่แล้ว อ่ะเก็บนะเก็บ นอน นอนเถอะ จะไม่ไหวแล้วมึงยังจะไม่นอนอีก เออมึงจะไม่ไหวแล้ว
เอ็นเอ็นเอ็น